พี่น้องทั้งหลาย มันอึดอัดตั้นหัวใจมาก พวกเราสู้เพื่อปากท้อง พวกเราสู้เพราะไม่มีแดก พวกเราสู้เพราะไม่อยากจน แต่มันสู้เพื่อปกป้องสมบัติของมันเพื่อแสวงหาความสุขในทรัพย์สมบัติอันมหาศาลของมัน คราวนี้ถ้าสู้กัน ก็ไม่ต้องมีอะไรเหลือกันแล้วเพราะพวกกูก็ไม่เหลืออยู่แล้ว พวกกูก็จนไม่รู้จะจนยังไงแล้ว แต่พวกมึงเหลือเยอะ สู้กับกู สู้กับพวกกู มึงก็นับเอาละกัน ว่าวันสุดท้ายใครจะเหลืออะไรและไม่เหลืออะไร ผมอยากบอกพี่น้องว่า เวลานี้บ้านเมืองถึงวิกฤต หน้าซิวหน้ากวานมาก ทหารเป็นยังไง ผมเคยพูดว่าทหารเป็นเสมือนงูเห่า แม้เราเอาหนูให้มันกินขนาดไหน ให้อิ่มพุงกลางขนาดไหน มันก็ฉกเราอยู่ดีครับ
Convoys of military vehicles moved through smoke,
นี่ ผมยังไม่ได้เจาะเลยนะว่าทหารทุกคน
debris and deserted streets.
คนที่ทำชั่วแล้วก็บอกว่าชั่วถูกไหม ไอ้คนที่ไม่ทำชั่ว เขาก็ไม่ต้องร้อน ตัว
What used to be the heart of this city's bustling tourism and shopping district. It was now a scene of utter destruction
ทหารที่ปรารถนาอำนาจ
and defeat.
และความโลภในผลประโยชน์ ที่ต้องทำลายประเทศชาติ และผมก็เน้นตรงนี้ ถ้าผมรวมว่าทหารทั้งหมดอีกเรื่องหนึ่ง นี่ไม่ได้ รวม
Just a day earlier, the area had resembled a war zone.
ฉะนั้นต้องฟังให้ดี
Tense 2-month standoff between red-shirted protesters and government troops was abruptly ended.
ผมก็เชื้อชาติทหาร พ่อ ผมก็เป็นทหาร อยากเน้นขึ้นมาว่า เราชั่วโมงนี้นะครับขอให้ท่านเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เตรียมพร้อมเวลายาวไว้เลย เอาคิดว่าตัวเองพอ นะครับ ในเวลาเดียวกัน ส่วนที่เหลือที่เป็นเสบียงที่พอจะ แบ่งปันเข้ามาสู่ส่วนกลางได้
The Thai army broke through the tire and bamboo barricades of the Red Shirts
ก็แบ่งปัน นะครับ ส่วน หนึ่ง
and forced their leaders to surrender.
เรา คือกองหนุน ไปดีนะครับ เราคือกองหนุน
Pitched battles ensued, but resistance was brief.
สี กากีคือกอง หน้า ทหาร ตอนนี้ไม่ได้รบกับ
When I last reported from Thailand in late 2009, the nation was convulsed by the sporadic protests of both the anti-government Red Shirts
เสื้อแดง อย่างเดียวแล้วครับ เขาต้องรบกับตำรวจ ต้องรบกับตชด. พลล่ม และภูธร ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับ
and the pro-government Yellow Shirts.
ทหารเรือเขาก็ไม่เอาด้วย
Adding to the sense of
ทหารอากาศก็ไม่เอาด้วย
And yet,
เรือทหารบก
although the demonstrations were frequent, they had a decidedly different mood.
ไอ้ตาเล คนเดียวแล้วครับ ที่มากับน้องมัน แล้วครับ
Sporadic outbursts of violence ended quickly until March this year, when the Red Shirt sit-in began.
สิ่งที่เขาต้อง ทำ 1. ยึดฐานอำนาจ 2. กอบโกย 3. สืบทอด
Fighting and destruction of May the 19th captured the world's attention.
กลไก ที่เขาต้องการทำลายคือ 1. ระบบเศรษฐกิจ
In the months before that, the Red Shirts had taken to the streets to demand the resignation.
ให้ล่มสลายให้ หมด ก็เห็นแล้วครับ เห็นไหมครับล่มสลายแล้ว
Tens of thousands of demonstrators stormed government buildings
ระบบการเมือง ให้เสื่อม การนับถือให้ได้
and occupied The city's shopping and tourism hubs.
ระบบการ ปกครองต้องการออกกฎหมายใหม่หมด
Chatuporn Prompan,
พี่น้องเอ๋ย
opposition member of parliament, led many of those protests, which reached a new level when human blood was poured on the city's streets.
และนี่แหละคือ ความชิบ หายของประเทศ ชาติ ย่างกายเข้ามาแล้ว
An eerie portent
ถ้า ท่าน
of what was to come.
แพ้ บอก เลยว่าถ้า
On March the 28th, as the momentum and dramatic nature of the protests increased,
ประชาชนแพ้ ต่อ ระบบอำมาตย์ ประชาชน มีสอง อย่าง
but still the deadlock remained unbroken.
ตาย สองติดคุกตลอด
And on the 10th of April, when the army tried to clear the red shirts from one of their camps, things spiraled out of control.
ชีวิต เขาจะรีดนาทาเล่นภาษีอย่างรุนแรง
At least 25 people, mostly civilians,
พวกคุณต้องอยู่ใต้ตีนเขาทั้งหมด
were shot dead. Hundreds were injured.
ไม่มีโอกาส
The Red Shirts held Abhisit directly responsible and demanded that he stand trial for the killings.
รู้ไม่มี โอกาสเห็น ไม่มีโอกาส รวย ไม่มี โอกาสลืมตาอ้าปาก อีกตลอด
The Prime Minister agreed to hold elections by the end of the year,
ชีวิตของคุณไป ถึงลูกหลานของเราไม่มีทาง
but still, the Red Shirts refused to end their protests,
พี่น้องทั้ง หลาย
claiming that they would do so only if a specific election date was announced.
สิ่งที่ท่าน เห็น ปัจจุบันนี้ไม่ต้องเจริญอีก แล้ว
Abhisit withdrew his offer of elections and told the Red Shirts to either end the protest
ดู รอบ ข้างครับ ถ้าท่านอ่าน หนังสือพิมพ์ ลาว เขมรเวียดนามพม่า
or face the consequences. And on May the 19th,
รถไฟฟ้าเขาถึงกันหมดแล้วครับ
after an increasingly tense standoff,
แต่ของเรายังทะเลาะกันไม่เลิก
those consequences were revealed in dramatic and deadly fashion.
พี่น้องเอ้ย
The army launched an all-out offensive on the demonstrators, determined to end the prolonged street-level sit-in.
ทำไม ต้องปฏิวัติ หัวหน้าของ เรา
Many Red Shirt leaders either fled
เป็นผู้หญิงแท้ๆยังใจโคตรราชสีห์เลย
or surrendered.
แล้วเราทำไมต้องหนี
And the fighting engulfed the city,
กูไม่หนี กูจะสู้
its mother increasingly concerned.
และคู่เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องเราทั้งประเทศ
During the violence, the phones were cut off.
อนาคตอันใกล้นี้
Work. I would try
ไม่ต้องมองอะไรเลย
three times,
มึงยิงกูกูยิงมึง
connected, until the last
เท่านั้นจบ
got through to her. I asked her where she was. She said.